โอ้โหฮะมุมกาแฟเช้านี้ดูฮะ แสงอาทิตย์ สอดส่องลอดมาแล้วก็เจอดอกไม้สวยๆแบบนี้ สวยงามมากๆเลย คือ มาจิบกาแฟแล้วมันรู้สึกว่า สดชื่นฮะ ฟินมากๆเลยฮะเนี่ยบรรยากาศแบบนี้ มา จิบกาแฟกับ น้าเล็กฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้ามาจิบกาแฟกับน้าเล็กฮะ วันนี้วันเสาร์นะ ก็เป็นวันหยุดยาววันที่2นะ เมื่อวานก็เป็นวันหยุดเนื่องในวัน คล้ายวันสวรรคตของ รัชกาลที่9เรานะพ่อหลวงของเรานะ ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ สดใสอีกแล้วฮะนะ เมื่อวานก็ฝนตกกัน กระหน่ำ summer sale ไปเลยนะ วันนี้ สดใสอีกแล้วนะเหมือนเมื่อเช้าวานเลยสดใสกันนะ แต่พอ ตกบ่ายโอ้โหฝนลงมาอย่างหนักเลย นะแต่ก็ นี่แหละ มันก็อาจจะเป็นฝน แบบ ท้ายๆปีแล้วนี่คือปลายฝนนะ ก็จะมีมาบ้างนะสดชื่นยามเช้าแบบนี้แหละฮะนะ นี่ อยู่ ริมรั้วริมสวนเนี่ย นะถ้าชมธรรมชาติแบบนี้มีความสุขฮะ มองไปในคลองก็จะมี น้ำไหวๆนะ มีทั้งปลา มีทั้งตัวเงินตัวทองธรรมชาติของที่นี่ฮะ ถือว่า อุดมสมบูรณ์นะ ในรั้วในสวนเราก็จะมีดอกไม้สวยๆนะเนี่ยให้ชมกัน หลากหลายเลย ทั้งบานชื่นดอกเทียนนะแล้วก็ นะดอกงอนไก่สร้อยไก่ไส้ไก่แล้วแต่จะเรียกกันนะ สวยๆหลากสี ดอกไม้นอกจากจะสวยงามแล้วก็ยัง เป็นแหล่งอาหารของพวก นก นะ ที่อยู่แถวนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นนกเขาชวานะนกกระจอก นะ ก็มาหากินเมล็ดของ ดอกไม้เรานะ หลายคนก็กำลังเดินทางกันฮะส่วนคนที่ <coughs> พี่น้องชาว สุรินทร์ บุรีรัมย์ แล้วก็ ศรีสะเกษโซนนี้ก็จะมีพี่น้องเชื้อสายของ ชาวเขมรนะฮะ ก็จะมีการ เซ่นไหว้นะเขาเรียกว่าแซนโดนตานะก็คือเป็นการ แบบว่า เซ่นไหว้บรรพบุรุษนะถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ส่วน ทางคนลาวหรือว่าเชื้อสาย ลาวนะที่คนไทยที่เชื้อสายลาวที่พูดลาวนะก็จะ เซ่นไหว้หรือว่าข้าวสากนะจะเรียกว่าบุญข้าวสากก็คือ หรือว่าศาสตร์น้อยนะ ส่วนศาสตร์เขมรก็เรียกว่าศาสตร์ใหญ่ ศาสตร์น้อยก็ ทำไปก่อนหน้านั้นเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนะ ก็มีการ เซ่นไหว้ของเซ่นไหว้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะ ผลไม้รากไม้ต่างๆนะก็ เซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษได้เอาไป กินไปใช้นะก็เป็นความเชื่อของคนไทยเรานะก็ สืบทอดกันมายาวนาน นะก็เป็นอีกหนึ่ง วิธีที่ทำให้ คนเราเนี่ย รู้จักคำว่ากตัญญูกตเวทีนะกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะ ที่เราเกิดมาได้ก็เพราะบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะ นี่ฮะ เช้านี้ มาชมดอกไม้สวยๆนะเนี่ย ดาวกระจายสีเหลือง เป็นดาวกระจายดอกซ้อนนะเนี่ยนะ ก็ได้พันธุ์มาจาก ทานโต ทางภาคใต้คือ ของพวกเราก็จะดีอย่างนี้แหละ ใครที่ไป เจอดอกไม้เจออะไรสวยๆก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาฝากกันนะเอามาฝากให้ เทพมิตรคนดูแลสวนเนี่ย ปลูกนะ คนหาก็หามานะคนปลูกก็ปลูกไปนะฮะ นี่แหละ พอคน ปลูกมาสวยๆคนชื่นชมก็ เยอะ เพราะว่าคนที่ออกกำลังกายนะไม่ว่าจะเป็นคนภายนอกมาออกกำลังกายที่นี่หรือว่าคน ภายในของเรานะก็ได้ชื่นชมกันนะนี่แหละ ไม้ที่ เก่าแก่ไปนะก็ เอาทำเป็นปุ๋ยนะ เนี่ยก็หมุนเวียนกันอย่างนี้แหละฮะนะ เนี่ยดอกบานชื่นสวยๆนะ เนี่ยดอก หงอนไก่นะ ที่เห็นดำๆนั่นคือเมล็ดของเขานะ ก็จะร่วงหล่นอยู่แถวนี้ก็จะเกิดใหม่กันเรื่อยๆนะ ที่เหลือก็จะแบ่งปันให้เป็นอาหารพวกนกนะ ดินข้างล่างเนี่ยเห็นดำๆนะก็ เป็น มูลวัวนะ เทพมิตรก็เอามาคลุกเคล้าให้ เป็นปุ๋ยนะ เนี่ยดินที่นี่ถือว่า ดินดี ดินดีเกิดจากการปรุงไม่ใช่ดินดีเกิดจากดินธรรมชาตินะ ปรุงเพราะว่า เทพมิตรไปเอา ใบตะเคียนนะโน่นใบตะเคียนป่านะเราอยู่ใกล้ป่า นะก็เอาใบของ ตะเคียนเนี่ย มาคลุกเคล้านะ กับดินนะ สับดินพรวนดินเนี่ยฮะเนี่ยมาดูวิธีการ หลังจากที่ ไม้เรา แก่แล้วนะ ดอกหมดสภาพแล้วก็เนี่ยแหละ ก็จะมาพรวนดินแบบนี้ ใส่ปุ๋ยแล้วก็พรวนดิน สับไปแล้วก็ลง ต้นไม้ใหม่นะ เป็นล็อตเป็นล็อตไป พอไม้ส่วนใหญ่ก็จะอายุประมาณสัก2 เดือนประมาณนั้น เนี่ยก็เตรียมลงดินเตรียมดินไว้ลง ไม้ อันต่อไปนะนี่แหละ ริมคลองก็มี เนี่ย ผลไม้รากไม้ต่างๆนี่มันเบอร์รี่นี่ต้น ชะมวงนะโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ยบรรยากาศที่นี่ ครับผมสำหรับเช้านี้นะเล็กก็พามา จิบกาแฟ คุยกันแล้วก็ชมธรรมชาติสวยๆริมคลองนะ เป็นดอกไม้เป็น ต้นกล้วยเป็นสวนอะไรของเราเนี่ยมันสดชื่นนะยามเช้า ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ